สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Hugo Channel กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านเพชรกันนะครับ ซึ่งบ้านเพชรที่เราจะเลือกเนี่ย เราจะเลือกเป็นทรงที่แบบ หลายๆคนจะชอบนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเก่งการสร้างบ้านเท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาแค่บล็อกเพชรบล็อกทองบล็อก emerald ออกมาเท่านั้นนะครับ บล็อกเหล็กเนี่ย เราจะไม่ใช้ ใช่ ปึ๊บโตครับ เตาหลอม แล้วก็เอา Ender Chest เดี๋ยวอย่างอื่นเข้ามาตกแต่งที่หลังดีกว่า Ender Chest ออกไป โอเค แป๊บหนึ่งครับ ผมจำได้ว่ามีไอเทมนี้อยู่นี่ไง ทำให้ส่องแสงสว่าง แล้วผมก็จะหลอกให้เป็นอันนี้ ใช่ ปึ๊บ โอเค วางแบบนี้นะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ เป็นบ้านที่ ก็เป็นสไตล์ของเราเนี่ย มันออกแบบ ถ้าออกแบบอย่างอื่นก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงละ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ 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 ปิด เอ๊ะ เดี๋ยว นี่ เป็นบล็อกทอง อ่ะ ไม่เป็นไร ปิดตรงนี้ ก็บ้านคนรวยก็ต้องปิดให้หมด และเราต้องมีฐานทัพด้วยใช่ไหม ใช่ เราต้องมีฐานทัพ ก่อนอื่น ขอผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อน โอเค ยาก น่าดูเลยทีเดียว ฝนตกฟ้าครึ้ม คือตอนนี้ฟ้าครึ้มอยู่ ก็เลยมาอัดคลิป ปึ๊บ จริงๆควรให้มันเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเพื่อเป็นการสวยๆ ผมก็เลยทำแบบนี้ อ่ะ เอา ที่เป็นบล็อกอะไร อ๋อ เป็นบล็อกเพชร ปึ๊บ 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 ปิด ปิด เพื่อ เพราะยังไงเราก็ต้องมาทำตรงนี้อยู่ดี โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ คือบ้านหลังนี้ก็สร้างยากอยู่นิดนึงนะ เราลืมเรื่องอะไรไปนิดนึง ประตูใช่ ประตูเดี๋ยวทำทางนี้แล้วกัน หรือว่า โอเคปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มีพอดีปึ๊บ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  โอเค ตรงนี้ก็ บ้านต้องสว่างแน่ๆเลย ต้องบล็อกนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็นี่ นี่ แล้วก็นี่ ปึ๊บ หน้าต่างนิดนึง ไอ้เจ้า creeper นี่ถ้าเกิดอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดนี่บึ้มไปแล้ว เอาชีวิตรอดอะทำแบบนี้ไม่ได้หรอก แต่สามารถทำบ้านในเมโลได้ เพราะแลกกับ NPC โอเค ปึ๊บปึ๊บ ลืมทำ ใช่ ฉันก็ต้องทำ นี่ไง คือบ้านอะมันขาดตรงไหนไปไม่ได้สักนิดเดียว แต่ว่าข้างในเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเลย แค่ตกแต่งนิดเดียวก็ได้แล้ว โอเคปึ๊บ คือใช้บล็อกให้มันจบๆไป บล็อกอันนึงก็เท่ากับอันนึง เอาค้าง เอ้ย กว่าจะออกจากค้างมาได้นี่ คือเน็ตมันค้างอ่ะ ก็เน็ตเสียหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ถ้าออกไปดูก็ ต้องแบบว่าหยุดคลิป แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อคนดูก็เนี่ย ลืมทำอีกชั้น ปึ๊บปึ๊บ เราจะทำ2ชั้นไหม ทำ ใช่ ลงทุนสุดๆเลย เนี่ย ยังทำ2ชั้นไม่ได้ ยังผ่านชั้นนี้ไม่ได้ อ่ะ เอาให้มันสูงๆไปเลย คือ เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาตกแต่ง เดี๋ยว ช่างมัน ตรงนี้เป็นบล็อกทองก็เอาบล็อกทอง ไม่ต้องไปสังเกตกับมันหรอก เอ๊ะ หืม มันเริ่มสงสัยแล้ว อะบล็อกเพชรปิดไปเถอะ นี่นะ เปิดหน้าต่างไว้ จะได้มียุงเข้า ใช่ อุ๊ย <laughs> วางปิดไว้ เหมือนเดิม ปึ๊บ โอเค ตรงเป๊ะ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องไอ้นี่นะ เพราะว่า ไม่ห่วง ใช่ ไม่ห่วง คือบ้านหลังนี้ก็สร้างยากอยู่นิดนึง แต่สำหรับคนที่ครีเอทีฟนี่บอกเลยว่า จิบจิบ อาจจะใช้เวลาหน่อย ตั้งใจ ตั้งใจ ต้องตั้งใจไว้ ถ้ารีบทีนี้ ถ้าคนหัวร้อนนี่แบบ บอกเลยว่าห้ามหัวร้อน คือแบบว่าพลาดทีนึงอะ พลาดทีนึงนี่แบบ ถ้าเกิดคนหัวร้อนแบบว่าพลาดเนี่ย หัวร้อนเต็มๆ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เออจริง แล้วก็ปิดไปเลยแบบนี้ก็ได้นี่ โอ้โห ไม่หลาดเลย ไม่ไหลเลย หมายถึงผมเนี่ยแหละไม่หลาดเลย ปึ๊บ เอ๊ะ แป๊บนึง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ สร้างบ้านเพชรนี้ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าบ้านเพชรเท่หรือเปล่า หรือสวยหรือเปล่า ใช่นะครับ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ โอเค ถึงขั้นตอนที่เราเบื่อมาก ปึ๊บ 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 โอเค ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องรู้ด้วยว่า ดี ถ้าไม่ตรงหนึ่งอันเนี่ย ก็พูดปั๊บมาปั๊บเลย เอาไม่เป็นไร เนี่ย เขาเรียกว่าฉลาด พอมันซ้ำปุ๊บ นี่ <laughs> มันสุดยอดไปเลย สุดยอดอลังการเวอร์วังอลังเวอร์ ไปถึงเวอร์ เวอร์สุดๆเลย ปึ๊บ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  เนี่ยคนเรียบร้อน คนเรียบร้อน เกือบบ้านพัง คิดกันใหญ่ใจต้องนิ่ง ปึ๊บ โอเค โอเค ถึงยัง ถึงยัง เดี๋ยว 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 มันเท่ากันหรือเปล่า ไม่ได้มีถึงเท่าตรงนี้นะ เท่าหลังคาบ้านหรือเปล่า ปึ๊บ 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 เออ เดี๋ยว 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 โอ๊ย มันแหลกสุดๆ โอเค แป๊บหนึ่ง ตรงนี้เป็นเพชร โอเค เมื่อกี้ก็นึกว่ามองผิด เนี่ย สลับกัน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบ้านมีสไตล์ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า เนี่ยมันรัวมาก มันรัวมาก ทำให้บ้านพัง รัวสุดๆ ปึ๊บ แล้วปึ๊บ แล้วก็แบบทองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว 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 ถามจริง เออ อ้าวก็ถูกแล้วนี่ โอ้โห กว่าจะเสร็จ เก็บบล็อกเพชรไหม ยังไม่เก็บ แค่ต้องตกแต่งข้างใน ช่วงเวลาการตกแต่งนี้ก็ คิดว่าจะเอาพรมมาด้วยเลยแล้วกัน โอเค พรม แน่นอน ถ้าบ้านมีสไตล์แบบนี้ เหมือนกัน ต้องเหมือนกัน เจออะไรทิ้งก่อนดิ เอาเตียงทิ้งก่อน เตียงเราไว้ที่หลัง เข้ายาก เนี่ยแหละ บินก็เข้ายาก โอเค มันจะไม่เหมือนพรมอ่ะ มันเหมือน สีนี้ เลือกสี เลือกถูกสีหรือเปล่า เนี่ย แต่ก็อย่างน้อยก็มีสไตล์อ่ะ เคยสร้างบ้านเพชรมาอยู่ แต่บ้านหลังนั้นมันเล็กเกินไป เราก็เลยสร้างบ้าน สวย สวย ไว้เลย นี่ไง ถ้าบ้านหลังนี้โดนระเบิดปุ๊บ เราจะไม่เล่น อันนี้อีกแล้ว ใช่ เราจะไม่ทำอะไรกับบ้านนี้เลยนะ ทุบ แต่ถ้าทุบไปนิดนึงอ่ะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าวางระเบิดนี้ ระเบิดตุ้ม ไม่สร้างอีก เพราะว่าสร้างนานมาก โอเค ไม่เหมือนบ้านทรงที่แบบชอบเลยนะ เนี่ย แต่อย่างน้อยก็สวยอยู่นี้นะ โอเค จากนั้นก็วางนี่นะ แล้วก็นี่ เพื่อเพิ่มการเป็นโคมไฟของมัน โอเค อ่ะ ไม่ใช่ เอ้ย คุณไม่ได้ โอเค ขุดได้แล้ว มันเป็นบั๊กอะไรก็ ตกใจหมด โอ้โห ต้องเตรียมดาบไปแล้ว โอเคครับ ก็ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืม ดู part หน้านะครับ